เอาวิโอ
ถ่าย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 ดูไว้พักที่ไหนก็
กมลศักดิ์ยอมรับ
เดี๋ยวขออนุญาตตรวจค้น
ผมก็กำลังจะไปมอบตัว
ครับครับครับมอบตัวก็มอบ
ดีแล้วพี่ดีแล้ว
ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะไม่ไม่เป็นไรแต่ว่าผมเจอก่อนไงผมเจอก่อนผมก็ต้องขอหยุดตรวจก่อน
เอาภูมิวอสิบไว้เรียบร้อยแล้วเป็ด
ปืนอยู่ใต้เบาะ
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเอาเอารถออก
มาเรื่อยๆเอาเดี๋ยวโอ้นี่รถเอารถออกไปหน่อย
อย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับนะเอาเอาถุงมือนะถุงมือนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผู้กลับมาผู้กลับมา เดี๋ยวรอก่อนแป๊บ
คนละฝั่งเนาะ
แล้วพักที่ไหนครับเนี่ย ไปนอนแพแพไหนครับ
เดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ตอน โอ้ไปนอนคนเดียวเหรอพี่ไปนอนใครมา
ไปใครอ่ะ
ทีแรกผมนอนกับอาครับแล้วผมก็มาจะมามอบตัว
ครับครับ
ข่าวเลย เออผมงงไงผมมาไม่ถูกไงผมเห็นโรงพักแต่ ผมโยนหาโรงพัก
เป็นเป็นอะไรกัน
เขาหาเรื่องผมอะครับพี่
รถคอกนะ
รถพ่อครับผมทุกวันแล้ว
ใครไอ้เป็นยังไงอ่ะ
ผมโดนหาเรื่องทุกวันพี่
คนคนนั้นเหรอรู้จักกันเหรอเนี่ย
ไอ้พวกรถขนส่ง
อ๋อแสดงว่าเรามีปัญหากันแต่พวกรถขนส่งของเรา
เนี่ย คลิปเนี่ยเนี่ยผมโดนหาเรื่องเบียดทุกวันครับ ผมโดนพวกรถขนส่งหาเรื่องเบียดทุกวัน
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เนี่ยผมมีลงคลิปทุกวันเนี่ย
อ๋อ
กับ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 คนนี้เหรอหรือว่ากับคนที่ไหน
รถพวกขนส่ง
อ๋อคนส่งทั่วไป
กับรถขนส่งทั่วไป
อ๋อ
รถคอกนะพวกรถคอกรถตู้
อ่าโอเคเข้าใจแล้ว
แสดงว่าเขาก็ จับพี่ดูตั้งแต่ต้นคลิปอ่ะผมจะไปทองผาภูมิผมจะรีบไปผมรีบไปอ่ะเพราะมันขึ้นเขาไงผมจะไปถึงล็อกมันจะมืด
ครับครับ
ผมก็เลยรีบ นี่ผมรีบจะออกขวาเขาก็บัง จะออกซ้ายเขาก็เบียด
อันนี้คือ
ผมเลยโมโหไงผมโดนตลอดทางเลยผมโดน
ครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
อ่าเดิมนี่
ที่เรา
เดิมเดิมนี่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่สายห้าคุณวงสายห้า
แล้วเรามาเที่ยวใช่ไหมครับ
แล้วผมก็โดนแกล้งตลอดทาง
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วแล้วก็ก็เลย
โอ้ยรถมีถุงมือมา
ผมมีทุกเวลา
อ่าเดี๋ยวขออนุญาต
เนี่ยได้ได้ได้ครับน้อง
ตรวจค้นรถอ่ะเดี๋ยวนะใส่ถุงมือก่อน